สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ ห้องรวย 10 วันพุธที่ 23 เดือน 9 พศ 2563 นะคะ ห้องรวยสูตรของแอสสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกเลขไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้าอยู่นะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ แถวนี้เนี่ยนะคะ แถวเล็กๆนี้ แถวนี้นะคะเป็นรอบของยี่กี 1 วันมี 88 รอบรอบละห่างกัน 15 นาที 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวบน 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัวล่างนะคะ รอบที่ 12 ออก 7 9 2 2 9 นะคะ สูตรที่จะแนะนำก็คือสูตรที่ 10 นะคะ สูตรที่ 10 จะใช้ 3 ตัวบนหลัก 10 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยนะคะ9บวก 9 เท่ากับ 18 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 8 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวน 8 แล้วก็ 9 0 1 2 นะคะ รอบที่ 13 ออก 6 2 3 1 4 2 เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ 3 ไม่เข้า 1 เข้าทำสีแดงไว้ 4 ไม่เข้า รอบที่ 14 เอารอบที่ 13 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลัก 10 ก็คือ2บวก2ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 4 2บวก4เท่ากับ 6 นับเพิ่มให้ได้ 5 จำนวนนะคะ 6 แล้วก็ 7 8 9 0 รอบที่ 14 ออก 0 9 4 0 8 9 เข้านะคะ 4 ไม่เข้า 0 เข้าทำสีแดงไว้ 8 เข้านะคะทำสีแดงไว้เพื่อที่จะดูทิศทางการวิ่งของเลขนะคะ แล้วเราจะได้ลงทุนถูกว่าเราควรที่จะลงทุนที่หลักไหนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich ด้วยนะคะ ต่อไปรอบที่ 15 รอบที่ 14 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลัก 10 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วย 9 บวก 8 เท่ากับ 17 เอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือ 7 นับเพิ่มเป็น 8 9 0 1 รอบที่ 15 ออก 9 8 9 2 9 8 เข้านะคะ 9 9 ก็เข้า 2 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 9 เข้า ต่อไปรอบที่ 16 เอารอบที่ 15 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลัก 10 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วย 8 บวก 9 เท่ากับ 17 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 7 นะ เพิ่มเป็น 8 9 0 1 รอบที่ 16 ออก 5 8 9 6 1 8 เข้า 9 เข้าไหมคะ เข้า 6 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 1 เข้าไหมคะ เข้า สังเกตเห็นว่าเข้าที่ 2 ตัวบนรูดหน้ากับ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ ก็เลือกลงทุนได้เลยนะคะ ต่อไปรอบที่ 17 เอารอบที่ 16 มาคำนวณ 8 บวก 1 หรือ 1 บวก 8 เท่ากับ 9 นับเพิ่มเป็น 0 1 2 3 รอบที่ 17 ออก 4 3 7 8 3 3 เข้านะคะ 7 เข้าไหมคะ ไม่เข้า 8 เข้าไหมคะ ไม่ 3 เข้านะคะ เข้าที่ 2 ตัวบนรูดหน้านะ กับ 2 ตัวล่างรูดหลัง ต่อไปรอบที่ 18 เอารอบที่ 17 มาคำนวณ 3บวก3เท่ากับ 6 นับเพิ่มเป็น 7 8 9 0 รอบที่ 18 ออก 0 8 7 4 7 นะคะ 8 เข้านะคะ 7 ก็เข้า 4 ไม่เข้า 7 เข้า ต่อไปรอบที่ 19 เอารอบที่ 18 มาคำนวณ 8 บวก 7 หรือ 7 บวก 8 เท่ากับ 15 เอาแค่หลักหน่วยนะคะ นับเพิ่มเป็น 6 7 8 9 รอบที่ 19 ออก 6 9 4 3 6 9 เข้านะคะ 4 ไม่เข้า 3 ไม่เข้า 6 เข้า ต่อไปรอบที่ 20 เอารอบที่ 19 มาคำนวณ 9 บวก 6 เท่ากับ 15 นะคะ นับเพิ่มเป็น 6 7 8 9 รอบที่ 20 ออก 1 9 6 3 7 นะคะ 1 9 6 3 7 9 เข้านะคะ 6 เข้า 3 ไม่เข้า 7 เข้านะคะสังเกตเห็นว่าเนี่ยค่ะวิธีสังเกตว่าควรที่จะชะลอตอนไหนนะคะ ก็คือสังเกตเห็นไหมคะว่าผลลัพธ์ที่เราได้มันติดกัน รอบต่อไปมันจะหลุดนะคะเนี่ยรอบที่ 21 นะคะ รอบที่ 21 จะหลุดนะคะ แถวนี้หลุดแต่แถวนี้ยังเข้า ซึ่งเมื่อกี้มันเข้า 2 หลักเนาะก็คือ 2 ตัวบนรูดหน้ากับ 2 ตัวล่างรูดหลัง ทีนี้หลุด 1 หลักก็คือ 2 ตัวบนรูดหน้าหลุดไปแล้ว รอบที่ 21 จุดสังเกตมันจะหลุดก็คือว่าผลลัพธ์ที่เราได้มันเหมือนกัน 5 กับ 5 รอบต่อมามันหลุดนะคะหลุดที่ 2 ตัวบนรูดหน้าหลุดแต่ 2 ตัวล่างรูดหลังยังเข้านะคะ ต่อไปรอบที่ 21 เอารอบที่ 20 มาคำนวณนะคะ รอบที่ 20 มาคำนวณ 3 ตัวบนหลัก 10 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วย 9 บวก 7 เท่ากับ 16 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 6 นะเพิ่มเป็น 7 8 9 0 รอบที่ 21 ออก 6 5 1 3 9 2 ตัวล่างรูดหลังยังอยู่นะคะ 5 ไม่เข้า 1 ไม่เข้า 3 ไม่เข้า 9 เข้านะคะ 9 เข้า เข้าแล้ว 2 ตัวบนรูดหน้าเข้าที่กี่รอบเช็คก่อนนะคะ 1 รอบ 2 3 4 5 6 7 8 รอบยี่กี้ก็จะเปลี่ยนสูตรทุก 9 รอบ 10 รอบนะคะเข้า 8 รอบ ต่อไป 2 ตัวล่างรูดหลังจะเข้ากี่รอบมาดูกัน รอบที่ 22 เอารอบที่ 21 มาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนหลัก 10 ก็คือ 5 บวก 2 ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ 9 เท่ากับ 14 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 4 นะเพิ่มเป็น 5 6 7 8 รอบที่ 22 ออก 7 2 8 5 4 2 ไม่เข้า 8 เข้า 5 เข้า 4 เข้านะคะ ทีนี้ 2 ตัวล่างรูดหลังเข้าแล้ว 1 รอบ 2 3 4 5 6 7 8 9 เข้า 9 รอบแล้วนะคะ มีโอกาสหลุดได้สูงรอบที่ 23 นะคะ เข้า 9 รอบแล้ว ซึ่งอีกวิธีสังเกตอีกอันนึงก็คือว่าผลลัพธ์ที่เราได้ 6 แล้วก็เว้นอีก 1 ตัวแล้วก็ 6 รอบต่อไปมีโอกาสหลุดนะคะเว้น รอบเนี้ย 6 แล้วก็ 4 แล้วก็ 6 อย่างเงี้ยค่ะ รอบต่อไปมีโอกาสหลุดซึ่งมันก็เข้ามาแล้ว 9 รอบแล้วเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ